วิธีการ เปลี่ยนคลิปวิดีโอของเราจากแนวตั้ง จากที่เราเคยถ่ายคลิปยาวแล้วก็เอาไปลงในบ้านสีฟ้า แล้วก็เราจะเอาคลิปเดียวกันมาลง ใน YouTube นะคะ แล้วเราจะเปลี่ยนให้มันเป็นแนวนอน เพราะคลิปยาวคลิปวิดีโอมันต้องเป็นแนวนอนนะคะ ก่อนที่เราจะลงใน YouTube มีวิธีการค่ะ คลิปเดียวกัน เปลี่ยนจากแนวตั้งให้เป็นแนวนอนแล้วเอามาโพสต์ ทำยังไงตามมาเลยค่ะ โอเคค่ะ คลิปวิดีโอสั้นนี้เราถ่ายเป็นแนวตั้งนะคะเป็นแนวนอน เราก็กดไปตรง aspect ratio นะคะ aspect ratio แล้วก็ปกติแนวตั้งนี่มันจะเป็น9ต่อ16นะคะ ตอนนี้เราจะทำให้เป็น16ต่อ9คือแนวนอนนะคะ เราก็กดเข้าไปเลย16ต่อ9แล้วก็ติ๊กถูกด้วยจ้า ติ๊กถูกเสร็จแล้ว ตรงข้างๆเนี้ยข้างๆคลิปของเรามันจะเป็นสีดำนะคะทุกคน แล้วเราจะไปใส่ background เราก็กดไปตรง background เลย แล้วก็เราจะไปเบลอนะคะ หรือใส่ image ก็ได้ หรือทำเป็นเบลอก็ได้นะคะ เราทำเบลอเล็กเบลอน้อยก็ได้ เอาเบลอประมาณนี้ก็ได้นะคะทุกคน แล้วเราก็ติ๊กถูก ก็ลองเล่นดู เห็นไหมคะ แล้วเวลาเราอัปโหลดคลิปขึ้นไปใน YouTube มันก็จะเป็นคลิปวิดีโอยาว วิดีโอที่มัน จอใหญ่นะคะทุกคน แล้วก็อีกอย่าง เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู อันนี้เราก็ export ไปใช้งานได้ นะคะทุกคน อีกอย่างเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูวิธี การที่ เราจะเอา background ของรูปภาพเราออกแล้วก็จะเอาเราไปยืนอยู่ ที่ไหนก็ได้นะคะ ก็ให้กดไปตรง remove background โรงแรมนี้มันออก นี่เขาก็กำลังประมวลผลให้อยู่ เขากำลังประมวลผลให้อยู่ เห็นไหมคะ เขาก็จะตัดแต่รูปภาพของเราออก แล้วเราก็ export ขึ้นไปไว้ใช้งานได้เลยค่ะ แล้วเขาก็จะเซฟในคลังรูปภาพของเรา แล้วทีนี้เรากดไปเช็คที่ของเราออกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่คือวิธีการใช้แอป CapCut อย่างง่ายค่ะ ตัดต่อรูปภาพเทคนิคการใช้ทุกอย่างนะคะ